การมีจิตใจที่เข้มแข็ง เป็นสิ่งสำคัญมากต่อความสำเร็จในชีวิต มันเหมือนพลังวิเศษลับ ที่ช่วยให้เราก้าวต่อไปได้ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด จิตใจที่แข็งแรง คือสิ่งที่ช่วยให้เรารับมือกับปัญหา ยึดมั่นในเป้าหมาย และเผชิญอุปสรรคด้วยความมุ่งมั่น โดยเฉพาะเมื่อลำพังความสามารถยังไม่พอ วิดีโอนี้จะพาคุณ ไปสำรวจคำสอนหลักของพระพุทธศาสนา และดูว่าพฤติกรรมสิบอย่าง ที่ทำให้ใจเราอ่อนแอลงนั้นคืออะไร หากเราเข้าใจและนำคำสอนไปใช้ เราจะเริ่มเส้นทางแห่งจิตใจที่เข้มแข็ง และฟื้นคืนพลังจากช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ พฤติกรรมที่หนึ่งคิดลบเป็นนิสัย การมีทัศนคติเชิงลบ ก็เหมือนเมฆหมอกหนาทึบ ที่บดบังแสงแดดแห่งความสุขภายในใจเรา มันทำให้จิตใจเราอ่อนแอลง เพราะเรามองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา เมื่อเราเอาแต่โฟกัสเรื่องแย่ๆ เราจะมองไม่เห็นสิ่งดีรอบตัว เหมือนใส่แว่นดำอยู่ตลอดเวลา แม้สิ่งสวยงามก็ยังดูหม่นหมอง ถ้าเราคิดลบอยู่เสมอ เราจะเริ่มเชื่อว่าชีวิตมันแย่ และไม่มีทางประสบความสำเร็จ ความคิดเชิงลบจะกลายเป็นคำทำนายตัวเอง เพราะมันส่งผลต่อการตัดสินใจของเรา เราอาจไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆ เพราะคิดว่าจะต้องล้มเหลวแน่นอน พระพุทธศาสนาแนะนำให้เราใช้สติ คือการรู้ทันความคิดของตนเอง โดยไม่ตัดสินว่าดีหรือร้าย เมื่อความคิดลบเกิดขึ้น เราควรรับรู้และเลือกมองสิ่งดีๆ แทน เหมือนปัดเมฆออกเพื่อให้แสงแดดส่องมา อีกหนึ่งวิธีคือการเจริญเมตตาภาวนา ส่งความปรารถนาดีให้ตนเองและผู้อื่น ทำเป็นประจำจะเปลี่ยนใจให้มีเมตตา และค่อยๆละทิ้งความคิดลบไป คำสอนเรื่องอนิจจังหรือความไม่เที่ยง เตือนให้รู้ว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ช่วงแย่ๆก็จะผ่านไป เหมือนกับช่วงเวลาที่ดี เข้าใจสิ่งนี้จะช่วยให้ใจเราเข้มแข็ง ไม่จมอยู่กับความคิดลบอีกต่อไป พฤติกรรมที่สอง บ่นในเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ การบ่นในเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ก็เหมือนถือถ่านไฟร้อนๆไว้ในมือ สุดท้ายก็เผาใจเราเอง นิสัยนี้ทำให้เราอ่อนแอทางจิตใจ เพราะมัวแต่โฟกัสที่ปัญหา แทนที่จะหาทางแก้ เหมือนติดหล่มในบ่อโคลน ยิ่งบ่นก็ยิ่งจมลึกลงไป พระพุทธศาสนาเน้นให้ตระหนักว่า ทุกสิ่งล้วนไม่แน่นอน หรือที่เรียกว่าอนิจจัง แต่การบ่นกลับทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งแย่ๆจะอยู่กับเราไปตลอด กลายเป็นวงจรความไม่พอใจซ้ำๆ หนทางที่ดีกว่าคือการยอมรับ ชีวิตมีทั้งขึ้นและลง และเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ เหมือนเรียนรู้ที่จะเต้นกลางสายฝน แทนที่จะบ่นว่าฝนตก เมื่อเรายอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เราจะปลดปล่อยภาระในใจ และเบาสบายขึ้น พระพุทธศาสนาเตือนให้เรามองว่า เราควรใช้พลังงานกับสิ่งที่ควบคุมได้ เหมือนการแล่นเรือกลางพายุ แม้เราคุมลมไม่ได้แต่คุมเรือได้ หันจากการบ่นมาสู่การลงมือแก้ปัญหา จะทำให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น การปล่อยวางก็เป็นหลักธรรมสำคัญ เหมือนปล่อยลูกโป่งลอยขึ้นฟ้า ความรู้สึกหนักใจก็จะหายไป การปล่อยวางไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ แต่คือการเลิกยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เพื่อเปิดพื้นที่ให้สิ่งดีๆเข้ามา เมื่อเรานำหลักธรรมเหล่านี้มาใช้ เราจะมองชีวิตด้วยใจที่สมดุล เข้าใจความไม่แน่นอนของทุกสิ่ง และหันมาสร้างสิ่งดีๆที่ทำได้แทน พฤติกรรมที่สาม ไม่กล้าแสดงความรู้สึกตัวเอง การไม่แสดงออกเหมือนมีสมบัติล้ำค่า แต่เก็บไว้ในหีบล็อกไม่ให้ใครเห็น นิสัยนี้ทำให้ใจเราอ่อนแอ เพราะเราหยุดการสื่อสารที่แท้จริง หยุดเชื่อมโยงกับผู้อื่น เหมือนเดินอยู่ในห้องมืด โดยไม่เปิดไฟทำให้สับสนและเหนื่อยใจ พระพุทธศาสนาสอนเรื่องวาจาสัตย์ คือการพูดความจริงด้วยความเมตตา และด้วยสติรู้ตัวเสมอ เมื่อเราพูดอย่างมีเมตตา ก็เหมือนเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเข้าใจ ในสวนแห่งความสัมพันธ์ การรู้เท่าทันอารมณ์และความคิด ก็เปรียบเสมือนกระจกใส ช่วยให้เราเห็นชัดว่าควรสื่อสารอย่างไร การแสดงออกไม่ได้มีแค่คำพูด แต่รวมถึงท่าทางสีหน้าการสัมผัส ซึ่งเป็นภาษาที่ไร้เสียงแต่ทรงพลัง เมื่อเรากล้าสื่อสารอย่างจริงใจ เราได้ปลดปล่อยตัวเองจากกรงแห่งความกลัว และเปิดใจให้คนอื่นเข้าใจเราได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พฤติกรรมที่สี่ โทษคนอื่นแทนที่จะรับผิดชอบตัวเอง การโทษคนอื่น ก็เหมือนวิ่งแข่งโดยแบกก้อนหินหนักไว้ตลอดเวลา มันทำให้เราเดินช้าลง และหมดพลังใจในการเปลี่ยนแปลง นิสัยนี้ทำให้เรายกอำนาจในชีวิต ไปไว้ในมือของคนอื่น เหมือนยกพวงมาลัยรถให้คนอื่นขับ แทนที่เราจะควบคุมทิศทางเอง พระพุทธศาสนาสอนเรื่องกรรม ทุกการกระทำย่อมมีผลตามมา เมื่อเราเอาแต่โทษคนอื่น เรากำลังปฏิเสธความรับผิดชอบของตัวเอง เหมือนนั่งดูชีวิตอยู่เฉยๆ แทนที่จะลุกขึ้นมาเป็นคนลงมือเปลี่ยนแปลง หากเราเข้าใจว่า เราคือผู้สร้างผลลัพธ์ของชีวิตเราเอง เราจะลุกขึ้นมาคุมเส้นทางได้อย่างแท้จริง การให้อภัยเป็นเครื่องมือสำคัญในการหลุดพ้น การให้อภัยไม่ใช่การบอกว่าเขาไม่ผิด แต่คือการปล่อยใจเราจากความโกรธ เหมือนปลดเป้หนักออกจากหลัง เราจะรู้สึกเบาและเป็นอิสระมากขึ้น การให้อภัยตนเองก็สำคัญเช่นกัน เพราะหลายครั้งเราแบกความผิดพลาดเก่าๆ ไว้กับตัวโดยไม่รู้ตัว เมื่อเราใช้สติรู้ทันตัวเอง เราจะเริ่มเห็นความคิดที่พาเราไปโทษคนอื่น และหยุดวงจรนั้นได้ทัน เราจะค่อยๆเปลี่ยนจากการโทษ ไปสู่การลงมือรับผิดชอบอย่างเต็มที่ เหมือนแลกก้อนหินกับปีก ที่พาเราบินไปได้ไกลขึ้น พฤติกรรมที่ห้า เอาแต่เพ้อฝันโดยไม่ลงมือทำ การเพ้อฝันโดยไม่ทำอะไร เหมือนสร้างปราสาทลอยฟ้า แม้จะสวยงามแต่ไร้รากฐานจริง นิสัยนี้ทำให้จิตใจเราอ่อนแอ เพราะมันพาเราหนีจากความเป็นจริง เหมือนวิ่งตามเงาในทะเลทราย ที่ไม่มีวันจับต้องได้ ในทางพุทธพระองค์สอนเรื่องเจตนา หรือความตั้งใจที่ถูกต้อง เพ้อฝันคือการติดอยู่ในภาพฝัน แต่การสร้างภาพด้วยสติ คือการเห็นเป้าหมายอย่างมีเหตุมีผล การสร้างภาพความสำเร็จที่เป็นจริง เปรียบเสมือนแผนที่ล้ำค่า เราสามารถวางเส้นทางและก้าวไปทีละขั้นได้ พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกอย่างไม่เที่ยงความคิดฝันก็เช่นกัน หากเรายึดติดกับอนาคตที่สวยงามเกินจริง เราจะทุกข์เมื่อความจริงไม่เป็นอย่างที่หวัง การเปลี่ยนจากเพ้อฝันมาเป็นการมองเป้าหมาย ต้องใช้สติเป็นตัวช่วย เหมือนใส่แว่นที่ทำให้เห็นชัดว่า วันนี้เราทำอะไรได้บ้าง เราจะไม่หลงอยู่ในอนาคตลวงตา แต่เดินหน้าสู่เป้าหมายอย่างมีพื้นฐานและมีสติ พฤติกรรมที่หก ไม่ให้เวลากับความสัมพันธ์ ละเลยความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ก็เหมือนปล่อยให้สวนดอกไม้เหี่ยวเฉา ไม่มีน้ำไม่มีแสงก็ไม่มีวันเบ่งบาน มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ต้องการความสัมพันธ์ เมื่อเราไม่ให้เวลาไม่สนใจ หัวใจก็จะเหงาและโดดเดี่ยว เหมือนเรือแล่นโดยไร้ลมพัด จะเคลื่อนไปข้างหน้าได้ช้าและเหนื่อยมาก พระพุทธศาสนาเน้นให้รู้คุณค่าของกัลยาณมิตร คือผู้ที่อยู่ข้างเราในเวลาที่ยากลำบาก เหมือนแสงเทียนในคืนมืด เมื่อเรามองข้ามคนรอบข้าง เราจะพลาดสายใยที่ช่วยเยียวยาใจ และไม่มีใครเข้าใจเราได้จริง การกลับมาสื่อสารพูดคุยอย่างลึกซึ้ง เปรียบเสมือนรดน้ำให้มิตรภาพงอกงามอีกครั้ง ฟังอย่างลึกซึ้งพูดอย่างจริงใจ เหมือนเติมพลังให้ดอกไม้ที่เฉาไปกลับมาสดใสอีกครั้ง สติช่วยให้เรารู้ว่า ใครคือคนที่สำคัญในชีวิต และเวลาใดคือเวลาที่เราควรอยู่ข้างเขา ความรักความสัมพันธ์ไม่คงอยู่ตลอดไป เมื่อเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เราจะให้ค่ากับช่วงเวลาปัจจุบันมากขึ้น พฤติกรรมที่เจ็ด ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ การปล่อยให้อารมณ์พาไป เหมือนถูกกระแสน้ำพัดแรงจนหลุดจากฝั่ง เราไม่มีทิศทางและมักหลงทางในความรู้สึก นิสัยนี้ทำให้ใจอ่อนแอ เพราะอารมณ์เมื่อควบคุมไม่ได้ สามารถทำลายสติ และการตัดสินใจของเรา เหมือนอยู่กลางพายุโดยไม่มีเข็มทิศ เราหมุนไปตามแรงลมไม่รู้จะไปทางไหน พระพุทธเจ้าสอนให้ใช้สติรู้เท่าทันอารมณ์ เหมือนยืนดูแม่น้ำไหลโดยไม่ลงไปว่ายตาม แค่รู้ว่าอารมณ์มาแล้วอารมณ์ก็ไป อารมณ์ไม่ใช่ศัตรู แต่หากเราไม่รู้เท่าทันมันจะควบคุมเราแทน เมตตาภาวนาคือการปลูกเมล็ดแห่งความกรุณา ให้ใจอ่อนโยนทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น เมื่อเราใช้เมตตาและสติควบคู่อย่างสม่ำเสมอ เราจะไม่หลงในอารมณ์ แต่สามารถอยู่กับมันอย่างเข้าใจ พฤติกรรมที่แปด พยายามควบคุมทุกอย่าง การพยายามควบคุมทุกสิ่ง ก็เหมือนพยายามจับลมในมือ มันทั้งเหนื่อยและเป็นไปไม่ได้ นิสัยนี้ทำให้ใจอ่อนล้า เพราะโลกนี้ไม่เคยเดินตามแผนของใคร เราจะรู้สึกผิดหวังซ้ำๆ เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นอย่างที่หวัง พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรายึดสิ่งใดมากเกินไป เราจะทุกข์ทันทีเมื่อมันเปลี่ยนไป การวางใจในความไม่แน่นอน คือหนทางของผู้มีปัญญา เหมือนชาวสวนที่หว่านเมล็ด แต่รู้ว่าฝนตกหรือแดดออกเขาควบคุมไม่ได้ สิ่งที่ควรทำคือใส่ใจในสิ่งที่ทำได้ ดูแลตัวเองมีสติและใจเย็น ปล่อยให้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติ การยอมปล่อยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังเงียบที่ช่วยให้เราสงบ เหมือนคลายกำมือออก เราจะรู้สึกเบาและอิสระ สติจะช่วยให้เรารู้ว่า เมื่อไรควรทำและเมื่อไรควรปล่อย เปลี่ยนจากผู้ควบคุมทุกอย่าง มาเป็นผู้รู้ทันทุกอย่าง พฤติกรรมที่เก้า จมอยู่กับอดีต การยึดติดกับอดีต เหมือนแบกเป้หนักที่เต็มไปด้วยของเก่า มันทำให้เราเดินช้าและหมดแรง นิสัยนี้ทำให้จิตใจหม่นหมอง เพราะเราเอาใจไปอยู่ในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เหมือนขับรถโดยมองแค่กระจกหลัง เราจะพลาดทุกโอกาสที่อยู่ข้างหน้า คำสอนของพระพุทธเจ้า เน้นการมีสติปัฏฐาน หรือการอยู่กับปัจจุบัน เหมือนเปิดหน้าต่างรับลมใหม่ ไล่อากาศเก่าออกจากใจ อดีตควรเป็นครูไม่ใช่คุกขังเรา การให้อภัยตนเองและผู้อื่น คือการปลดล็อกประตูนั้น อนิจจังสอนให้รู้ว่าทุกสิ่งเปลี่ยนไปเสมอ แม้แผลในใจก็สมานได้ ถ้าเราไม่ดึงมันกลับมาเปิดซ้ำ ความกรุณาต่อตนเอง เหมือนพูดกับเพื่อนที่กำลังอ่อนแอ ไม่เป็นไรนะเธอทำดีที่สุดแล้ว เมื่อเราให้อภัยตัวเอง เราจะไม่กลัวอดีตอีกต่อไป แต่พร้อมก้าวสู่ปัจจุบันอย่างมั่นใจ พฤติกรรมที่สิบ กังวลกับคำพูดของคนอื่น การใส่ใจกับคำพูดของผู้อื่นมากเกินไป เหมือนแบกกระเป๋าเต็มไปด้วยความคิดคนอื่น มันถ่วงเรา และทำให้เราไม่เป็นตัวเอง นิสัยนี้ทำให้ใจเราอ่อนแอ เพราะเราวัดคุณค่าจากสายตาคนอื่น เหมือนเรือที่ลอยไปตามคลื่นโดยไร้หางเสือ พระพุทธศาสนาเน้นอุเบกขา หรือความวางเฉยที่มีสติ เมื่อเราอยู่บนพื้นดินแห่งความเข้าใจ เสียงลมแห่งคำชื่นชมหรือวิจารณ์ก็พัดใจเราไม่ได้ ถ้าเราให้คนอื่นถือกระจกให้เรา เราจะเห็นแค่ภาพสะท้อนที่บิดเบี้ยว แต่ถ้าเรารู้คุณค่าตัวเอง เราจะยืนมั่นในความจริงไม่ต้องเปลี่ยนเพื่อใคร การรักตัวเองในทางพุทธ ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการเคารพตนเองอย่างถูกต้อง เหมือนปลูกต้นไม้ในสวนใจของเราเอง สติจะช่วยให้เรารู้ว่า เมื่อไรควรฟังและเมื่อไรควรปล่อยผ่าน เราจะไม่ตกเป็นทาสของคำพูดอีกต่อไป บทสรุป เส้นทางสู่จิตใจที่แข็งแกร่ง พระพุทธเจ้าทรงมอบเส้นทางแห่งการตื่นรู้ ให้เราเห็นว่าจิตใจที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่จิตใจที่ไม่เคยอ่อนแอ แต่คือจิตใจที่รู้เท่าทันและฝึกฝนอยู่เสมอ เมื่อเราฝึกใช้สติกับชีวิตประจำวัน เพิ่มเมตตาให้ตนเองและผู้อื่น และเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เราจะค่อยๆเปลี่ยนจากคนที่หวั่นไหว เป็นคนที่มั่นคงจากภายในจริงๆ การเปลี่ยนแปลงไม่เกิดในชั่วข้ามคืน แต่ทุกวันที่เราตื่นมาแล้วตั้งใจฝึกใจ ก็คือวันใหม่ของพลังใหม่ในตัวเรา ขอให้คำสอนแห่งพุทธธรรม เป็นแสงนำทางของคุณ ในเส้นทางแห่งปัญญาความรัก และความสงบที่แท้จริง